ความเดิมตอนที่แล้ว
เปิดกล้อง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 ดิเปิดกล้องโอเคมันเข้ามามันมาปะนี่ไงมันเข้ามาเดี๋ยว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 เห็นในกล้อง เห็นในกล้อง
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
มีคนบอกผมว่าถ้าเกิดว่าผมกดเปิดกล้องตัวเองดูแล้วก็ดูตัวเองผ่านกล้องได้นะ ลองเปิดดูนะ กล้องอ่ะกล้องนี้ เราอยู่นี่ลองเงยหน้าขึ้นไปหากล้องอ่ะต่อหน้ากล้องนะ เนี่ยไม่มีตัวเอง นี่เราเป็นพลังงานบางอย่างหรือไงเราไม่เห็นตัวเองด้วยว้าว พอเราคือ The Flash นะอุ้ย ไอ้บ้า ไอ้บ้า กูกำลังดูหน้าตัวเองกูเลยมัน มา ทำใจแล้วแล้วก็มาพร้อมต่อแล้วนะครับผมโอเคเอานะครับตอนนี้ผมกับผม newzkung กับเกม Case Animatronics ใน part ที่2นะครับผมก็ ไป ดูมาแล้วนิดนึงว่าผ่านยังไงตรงนั้นคือเราดูทั่วแล้วเว้นที่ที่เราควรจะดูนิดนึง <laughs> นิดนึง <laughs> คือจุดที่ผมซ่อนอยู่แหละมันมีที่ซ่อนมันมีของที่ผมตามหาอยู่ก็คือไอ้คีย์การ์ดนั่นแหละนะ ผมต้องดูดีๆไหมเมื่อกี้นี้ตอนที่คัดได้แล้วนะผมคือไม่ได้ดูพื้นอ่ะมันอยู่บนพื้นอ่ะในห้องแต่งตัวนั่นแหละนะก็จะมีคนแบบว่าไปแต่งตัวแล้วถอดลืมไว้อย่างเงี้ยทำตกไว้ทำนองนั้นนะครับผม อ่ะ ตอนนี้รู้แล้วอยู่ไหน ตอนนี้ผมจะไม่พลาดอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่
Starting to remember. How do you like my gift? Like it?
แกเป็นใครถ้ารู้ว่าแกเป็นใครฉันจะตามล่าแกและฆ่าแกซะ
To play.
โอเคโอเค ก็คือเข้าห้องเดิมนะครับผม ที่นี่แหละในนี้อยู่ในนี้แหละ แต่เดี๋ยวต้องซ่อนก่อนซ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 ่อนโอเค เสร็จแล้วเรามันไปก่อนนะครับผมมันอยู่ในห้องนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าเจ้าตัวหุ่นตัวนี้ทำตกหรือเปล่านะอาจจะใช่ก็ได้ คือหลักการนี้ผมพอได้แล้วพอเป็นแล้วดูแท็บเล็ตเปิดแท็บเล็ตดูแล้วก็ดูว่ามันอยู่ข้างไหนซึ่งเอาจริงมันก็ยากอยู่นะในการเปิดดูแล้วก็สลับกับ ดูชีวิตจริงอ่ะมันกดปุ่มเยอะมีแท็บมีคลิกซ้ายเนี่ย โอเครอมันผ่านไปก่อนอีกรอบนึงก่อนนะ โอเค ผ่านไปแล้วปั๊บปิดประตูใช่ไหม แล้วก็รอเสียงหายไปก่อน ไม่มีเสียงทำตกนะแต่ว่า มันอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ย
Looks like it's the key card for some door.
โอ้แม่เจ้า save แล้ว save แล้วโอเคโอเค เดี๋ยว โอเคเปิดประตูก่อนนะ คีย์การ์ดใช่ไหม โอเค ปิดโอเครอดแล้วรอดแล้ว มีไฟเปิดได้ปะ เป็นน้ำอยู่ข้างนอกใช่ไหม อยู่ในนี้มันคงไม่เข้ามามั้ง มันเข้าห้องนี้ไหมเข้าห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำมันไม่มีกล้องอยู่แล้วไม่ต้องแปลกใจขอเวลาสักครู่ห้องนี้แหละที่มีของนะเพราะว่ามันมีตำแหน่ง mark สีเขียวในห้อง เสียงมันอยู่ใกล้มากเลย น่าจะอยู่ ข้างนอกมั้ง อีนี่คืออะไรวะ อ๋อเปิดม่าน นั่นเห็นแดงๆไหม มันอยู่นั่นแหละ มันคงไม่เข้ามามั้งมันคงไม่รู้หรอก มันเสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆเสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆใจเย็นๆก่อน <laughs> เอาไงดีเปิดแท็บเล็ตก่อนนะน่าจะเข้าไปฝั่งเนี้ยข้างบนนะ อันนี้ออฟฟิศของ Headmaster ชื่อพอลมอร์แกน คีย์การ์ดนี้ใช้ไม่ได้นะครับผมนี่ใต้โต๊ะนี่มีอะไรป่ะเดี๋ยวนะมีเอกสารบางอย่าง มันกดได้โอเคกดได้ป่ะ โอเคมีเอกสารปี1981ฉันจะ ไปศึกษาต่อเหรอ ฉันไปเยือนที่ ร้านพิซซ่า ครอบครัวพิซซ่านั้นมาหลายครั้งแล้ว ไม่เคยเห็นเจ้าของที่นั่นเลยซึ่งแปลกมากเลยนะ เขาอาจจะทำงานเป็นพ่อครัวหรือไม่ก็ ไม่ชอบผู้คนก็ได้มั้ง ก็ช่างมันเถอะฉันไม่สนใจเรื่องนี้หรอกนะเพราะว่าเขาทำอาหารทำพิซซ่ามาอร่อยมากเลย แต่ว่ารปภที่นั่นใจร้ายมากเลยอ่ะไม่ค่อยใจดีเลยนะเขาไม่ให้เด็กๆไปใกล้กับหุ่นพวกนั้นเลยอ่ะ มันหัวแตกมาก ฉันอยากจะแตะต้องมันจังเลยอยากจะสัมผัสมันจังเลยนะเนี่ย หาหุ่นพวกนั้นร้านนี้มันคือร้าน อะไรอ่ะ อ๋อ no signal เฉยเดี๋ยวโอเคลืมปิดโทษที ต้องรู้ป่ะเรื่องอ๋อนี่อ๋อ
Well, now it looks like the whole building's lit.
โอเคทั้งตึกตอนนี้สว่างแล้ว โอเคอ๋อมันต้องมีตรงนี้อีกที่หนึ่งผมก็หาไม่เจอ ปีน
Sick bastard.
บ้าจริงไอ้แมวยักษ์สองตัวแล้วเดี๋ยว
Giant cat.
แมวชิบหาย
What else can you think of? I should avoid the ventilation tubes.
ต้องหลีกเลี่ยงระบบ
The tablet is empty.
ช่องลม
I remember that there was a charger in Ben's room.
แบตหมดเฉย แล้วห้องเบนมันอยู่ห้องโอ้ แล้วแบตหมดงี้ <laughs> เธอนี่เบนอยู่นี่โอเค เดี๋ยวนะขอเวลาคิดสักครู่ผมควรจะ ช่องลมมีทางไหนวะผมลืมผมไม่ได้สังเกต มองบน มันมาวะ ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน มันจะเข้ามาเปล่าวะ ช่องลมมันอยู่ตรงไหนบ้างวะผมทำไม่ได้อะ แต่ส่วนใหญ่อยู่ในห้องที่มันแบบ ห้องเล็กๆห้องที่มันห้องเดียวๆอะ มันเข้ามาแล้วสวัสดีแมวสวัสดีแมว แมวขอมือหน่อยขอมือหน่อย ไป <laughs> ตอนนี้มีการมาหาตัว ไอหมาป่าตัวแรกมันเป็นแบบ ไม่หานะคือมันเดินผ่านอย่างเดียว อุ้ย อย่าอย่างนั้นดิ ไม่มี โอ้ ย เปิดตู้เหรอวะ เดี๋ยว เสียงเปิดตู้ใช่ไหม อย่าบอกนะมันรู้อะ อย่าบอกนะว่ารู้ ยังได้ยินเสียงกันเลยอะ ผมจะไม่เสียงนะ เสียงเริ่มไกลแล้วแถวนี้แหละอยู่ในห้องนี้ จากซ้ายไปขวาจากซ้ายไปขวาอย่ามองทางนั้นอีกนะ รีบผ่านไปแล้วมันไม่อยู่แถวนี้แล้วเราไปไกลแล้วเราไปถึงห้องเป็นแล้ว อุ้ย สองตัวเล่นแล้ว เอาไงดี แมวน่าจะไปแล้วผมว่า เบาแล้วมันเบาลงมากแล้วน่าจะได้น่าจะรอดอยู่โอเคมา จะรีบไปที่ห้องเบนนะผม ไป เดี๋ยววิ่งมันวิ่งไหนตัวไหนวะไม่รู้ว่าวิ่งก่อนแล้วนะ โอเคซ่อนห้องนี้นี่ น่าจะไม่มาปะ ไม่มามันมาวะ มันเห็นปะวะนี่เสียงอ้าวเห็นด้วย โดนแดกแป๊บเดี๋ยวก่อนสิ ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนผมว่าผมลองเสียงรอฟังเสียงกันแล้วนะ เสียงเราผ่านอันนี้ที่มีเสียงทีไรมันคือเสียงอะไรวะ มีระแวงเนี่ยโอเคไปห้องเบนนะไปห้องเบน ติดโต๊ะ <laughs> ตายเลย อ่ะห้องเบนอยู่นี่แล้ว อ่ะเข้าไปเอ้ยกด ผิด
The lock is broken.
ฮะล็อก พัง
The pick locks from the evidence storage could solve the problem.
ต้องหาที่งัดอีกเหรอ pick lock โอ้ my เจ้าอยู่ ห้อง storage
I think I'm starting to understand where these giant toys came from.
เริ่มเข้าใจว่าพวกหุ่นจากพวกนี้มาจาก
They were evidence from one of the cases.
ไหนกันแน่แล้ว
That explains a lot.
หลักฐานจากคดีหนึ่ง อธิบายอะไรอย่างได้เลยเนี่ย อ๋อ เพิ่งรู้เหรอ <laughs> มีคดีเกี่ยวกับตัวนี้โอเคแล้วอุ้ย เดี๋ยวอยู่ไหนวะ เราต้องไปหาห้อง storage ใช่ไหมโอ้โห อยู่ข้างหน้าห้องไปอย่าเลี้ยวเข้ามาอย่าคิดจะเลี้ยวเข้ามาเด็ดขาด ไปยังไปแล้วนะ เกือบไปแล้วโอเคแล้วเราไปห้อง storage ใช่ไหม ซึ่ง มันไกลเนี่ย เอาวะฝ่าไป โอเคผมก็ค้นอยู่ในห้องนี้นานปรากฏว่ามันอยู่มุมห้องนี้ในตู้เซฟนี้ผมจะรู้ว่ามันอยู่ในตู้เซฟนี้
Bingo!
ไม่มีบอกเลยแบบต้องเดินใกล้ๆแล้วมันถึงจะบอกว่ามันกด
Let's try to open the door.
E ได้ <laughs> ให้ตายเถอะตอนแรกเขาให้แล้วที่มาก็ไม่เห็นมีกด E ได้เพิ่งมารู้ตอนเนี้ยโอเคเราได้แล้วเราก็ต้อง ดูกล้องที่มันจะมาดักหน้าหรือเปล่าแบตก็จะหมดอีกให้ตายเถอะ เอ้ยโอเคมีปะไม่มีนะ จะปลอดภัยปะ ไม่รู้ว่าดูก่อน แถวนี้ไม่มีใครดักหน้าใช่ไหมมืดนี่ก็มองไม่เห็นอีก <laughs> ให้ตายเถอะเอาวะเข้าไป โอเค เอาอ๋อ cutscene เหรอ ฮะ cutscene นี่คืออะไรเดี๋ยวมันขยับเองนะ อะไรคือเราต้องอะไรคือเรามองมันนี่คืออะไร
That's just great.
เยี่ยมมาก <laughs> กูไปแล้ว โอเครอดเฉย ทีก็รอดง่ายๆนะงงเหมือนกันนะ เดี๋ยว ตาเอ๋ปิดไฟปิดไฟจะเปิดหาพี่กูเหรอครับ <laughs> ไปแล้ว ไม่มีใครโอ้โหเซตตอนนี้นะโอ้แม่เจ้าหันผ่านไปเลย จงผ่านไป อย่ากลับมาให้เห็นหน้า โอ้ my god โอ้ my god ไปแล้วนะ นิดนึงโอเค ไปแล้วเบนจ๋าโอ้โห หามุมที่ถูกต้อง ฮะคือ <laughs> ต้องทำอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ แล้วผมไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนในชีวิตผมไม่เคยงัดบ้านใครไม่เคยเล่นเกมที่ต้องใช้ระบบงัดอย่างนี้มาก่อน <laughs> What the แล้วมุมไหนอะไรยังไงมันไม่ใบอะไรยังไงเลยแล้วการควบคุมคือเมาส์ไปทางนึงแล้วไอ้แท่งนี้ไปคนละทางนี่คืออะไร ไม่เห็นไฟตามเลยที่ผมพยายามมาขนาดไหนเนี่ยแล้วแบบจุดไหนที่คือได้จุดไหนคือไม่ได้ไม่ได้บอกเลยนิ่งมากวัด ผมควรทำอย่างไรผมหามุมไม่ได้เลยมันปกติมันงัดไม่ไปเลย ต้องหามุมไหนกันเนี่ย โอ้ my god วนรอบทิศแล้วเนี่ยโอเคอันนี้โอเคได้ปะนะอี แถวนี้ปะเยอะตรงนี้โอเคน่าจะได้แล้ว ตรงไหนวะมันไม่ได้วะ What the ช่วยด้วย ถ้าแถวนี้ผมว่าต้องโอเคต้องเปลี่ยนมุมนิดๆนะครับผมนะอุ้ยเดี๋ยว มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เดี๋ยวผมไม่รู้วิธีการไขอ่ะไม่เคยไปแบบพยายามที่จะไขที่ไหนอ่ะ พอได้แล้วแล้วก็ดึงเหรอดึงก็มันก็ติดอะไรบางอย่างมันเกือบได้เมื่อกี้นะแต่มันไม่ได้อ่ะ มันโอ้โหอยู่ ออฟฟิศนี่เลยเหรอ เดี๋ยวกดออกไม่ได้กดออกจากที่นี่ไม่ได้แบตเตอรี่หมดด้วย What กดออกไม่ได้เดี๋ยวกดแท็บออกไม่ได้ What the ผมกดแท็บออกไม่ได้ ไปผมบอกไป ค้างเฉยเอาค้างค้างเอาค้าง
Non più tra i farfalloni amoroso.
ยาวไปยาวไป ขอไข่เถอะ ยังไงนะ กี้ยังไงวะ เดี๋ยวดิ หลบใต้โต๊ะ <laughs> เห็นปะ ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะ อย่าหลอกให้ตายใจนะอย่าหลอกให้ตายใจนะอย่าก้มนะโหขาสวยมากเลยจ้า ขาอ่อนสวยมากแม่หลอกให้ตายใจ <laughs> คือแบบขอเวลาคิดขอเวลาฝึกฝนการไขก่อนได้ไหม ไขไม่เป็น โอเคหาจุดที่พอดีเป๊ะโคตรยากเลย มันยากตรงดูกล้องไม่ได้เนี่ย <laughs> ไม่รู้มันจะมาทางไหน นะโอเคหาที่ชาร์จที่ชาร์จที่ชาร์จ มัน แปลกนะที่ชาร์จ
It's weird that the charger's off. Let's see what's on the computer screen.
ดูที่จอมอนิเตอร์จอคอมเหรอฮะ
I knew it. The virus.
What the ไวรัสติด ไวรัส
What is it? Is it a game?
เกมจับ
So, you want me to go through it?
อ๋อต้องเล่นเกมก่อนถึงจะผ่านไปได้จับคู่ไพ่เรียบร้อยก่อนที่จำนวนจะครบโอเคโอเค โอเค
Oh, now the charger's working. You can charge the tablet.
ใช้ระบบชาร์จได้แล้วขอบคุณมาก อ๋อนี่ วางที่ชาร์จ แล้วระหว่างรอชาร์จก็ ตอน นั่งเฉยๆรอ <laughs> แล้วไงต่อถ้าเกิดชาร์จเสร็จแล้วไปไหนต่อวะออกได้เลยปะ <laughs> อยากออกหนักมากเนี่ย
Non più tra i farfalloni amoroso.
มันเงียบมาก <laughs> โอเคอันนี้มีตู้พวกนี้เปิดได้นะมีอะไรเปิดดูหน่อย ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไร <laughs> ตู้เปล่าอุ้ยคีย์การ์ดสี แดง
Looks like it's the key card for some door.
โอ้ โอเคกุญแจได้ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ดูไหน68แล้วโอเคชาร์จเร็วมาก เดี๋ยวชาร์จต่อไป ชาร์จต่อไปเอาให้เต็มเอาให้เต็มเอาให้เต็ม แล้วก็นั่งกกรอเนี่ยนะ เรารอได้ไม่เป็นไรรอถึงเช้าก็ได้เรา ไม่ว่าอะไร รอ 100% ก่อนดีกว่านะครับผม คือแบตเตอรี่มันกวนมากเลยเมื่อกี้มันร้อยอยู่ศูนย์ก็ศูนย์แล้วก็ร้อยก็ศูนย์คืออะไร What เคคีย์การ์ดสีแดงน่าจะเป็นห้องแถวๆเนี้ย ตีว่าห้องใกล้ๆก่อนแล้วกันนะไปไกลมากไปไกลมากมันขี้เกียจเดิน ก็น่าจะเป็นห้องไออินเทอร์โกนั่นแหละที่อยู่ใกล้ๆอะตรงข้ามฝั่งข้างนอกเนี่ย นี่หายใจดังจังเลย เหมือนข้างนอกมืดจังวะ มันมืดจังอะอุ้ยมาวะมา นี่ชาร์จอยู่ จ้ะที่ไม่มีใคร เปิดประตูมาแล้วแวะเปิดประตูให้ใครนะมืดมากเลยไม่เห็นหน้าด้วย จ๊ะเอ๋ ไม่เห็นเขาใช่เปล่าเขาชาร์จแบตเตอรี่อยู่ข้างบนเนี่ยผมไม่เห็นแสงสว่างอะไรนี้ใช่ปะ ไปแล้วไม่เห็น <laughs> ไปไกลๆเลยไปเถอะไปสิไปให้ไกลๆ โอเคไปตอนนี้พอดีนะจ๊ะ 100% พอดีนะครับผมมาเผลอ 120% ด้วยซ้ำ <laughs> ทะลุเป้าเลยนะครับผมโอเคน่าจะพอดีละโอเคไปแล้วแหละมา โอเคแบตเตอรี่ขึ้นสีเขียวแต่ว่าชาร์จเต็มแล้วนะครับผม มาแล้วก็ จะไปห้อง B6 ให้ได้นะซึ่งมันต้องผ่านทางเดิน ไอ C1 นี้ไปก่อนประเด็นคือไอพวกนั้นอยู่ไหนหมด ไอพวกนี้อยู่ไหน อยู่ไหนวะ แถวนี้ก็ไม่มีนะ มันอยู่ไหนวะ หายไปไหนหมดวะ ผมว่าคงไม่มานะ เขากลัวนะ ฟังเสียงนะฟังเสียง มันคงไม่มามั้งไม่มาใช่ไหม ก็ น่าจะปลอดภัยนะ
What do you want me to remember? You said I took everything from you.
เขาอยากให้ฉันจำอะไรกันแน่เหรอเขาบอกว่าฉันเอาทุกอย่างจากเขา ไป
My first call. I remember it. A complete failure, even for a rookie like me who had just graduated from the academy.
หา เหมือนเราเป็นคดีแรกที่
Scott DJ.
เขาทำตอนนี้หลังจากเลิก เรียนหลังจากที่เรียนจบเหรอ
His wife and kid were killed, and Scott ended up in intensive care.
สกอตด้วยนะชื่อส กอตเหมือนสกอตคอตตันด้วย ภรรยาและลูกของสกอต
Why did he refuse to speak with me?
ถูกฆ่าตายแล้วก็เ ขาก็ถูกส่งไปที่
Is it because I didn't catch the killer? This is silly.
เหมือนโรงพยาบาลบ้า
He only made it worse.
จับคนร้ายไม่ได้ด้วยแล้วก็สกอตไม่ คุยกับฉันด้วย
Either way, he clearly blames me for what happened.
เขาคงโทษฉันอ๋อพี่
Oh,
ช่องลมด้วย
damn cat. Now what?
แมวมาฮะอะไรแมวคือเดี๋ยวนะแมวจะบอกนะว่ามันจะปีนช่อง <gasps> ลมใจเย็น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  ไม่เห็นปะไม่เห็นปะ อีแมวบ้า อีแมวบ้าอุ้ยโทรศัพท์เข้ามาเฉย
Well, get out of here, shoo.
ออกไปห้องนี้สิ save แล้วอะแต่แมวอยู่ข้างบนหัวเรา คือรับโทรศัพท์ไม่ได้แมวอยู่ตรงนี้อะ การซ่อนเนี่ยโคตรจะรีบมาก เป็นไงเราคือ The Flash เธอไม่เห็นเราหรอกใช่ปะปล่อยโทรศัพท์กันนะอาจจะรำคาญนิดนึงแต่ว่าเพื่อให้แมวไปก่อน มันยินเสียงนิดนึงขอให้แน่ใจก่อนนะ เคลียร์เสียงหายไปแล้ววะ ห้องมืดเลยอะปล่อยมืดกันนะ โทรศัพท์อยู่แถวนี้ปะ เดี๋ยวโทรศัพท์อยู่ไหนวะ มีตู้เซฟนี้ด้วย โทรศัพท์อยู่ไหนข้างนอกเหรอ เดี๋ยว โทรศัพท์อยู่ไหนอยู่นี่อ๋ออยู่นี่โอเค ปิดไฟก่อนนะ รับ
Still alive, Bishop?
ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมล่ะบิชอปเยี่ยมมาก
Bravo. You are a good mouse for my cat.
เธอเป็นหนูที่ดีสำหรับแมวของฉันนะจ๊ะเนี่ย
I like playing with you.
อยากเล่นกับเธอจังเลยอ่ะ
There is a card in the safe
มีการ์ดอยู่ที่ตู้เซฟหลังเธอไงล่ะจ๊ะ
behind you. It is the key to the interrogation room.
เป็น กุญแจสำหรับไปสู่ห้องสอบสวน
Mouse deserves a piece of cheese.
หนูต้องการชีสใช่ไหมล่ะสัก ชิ้นหนึ่ง
Do try to stay alive
เพื่อมีชีวิตอยู่จนถึงทั้งถึงตี 3อ่ะ
until 3 o'clock in the morning. If you make it, you'll get the key.
ถ้าเกิดเธอทำได้แล้วก็เธอจะได้กุญแจนะจ๊ะ
Survive in this hell until 3 a.m.?
รอถึงตี 3กันเหรอ
Fucking son of a bitch.
ระบบระบายอากาศตรงนี้ถูกปิดเหรอ
Holy crap.
หา
Great.
ก็คือเหมือนว่าห้ามอยู่ ห้องเดียวกันนานๆไม่งั้นจะมึนๆหัวเหรอ
He turned off the ventilation? I really need to find a way to reset the ventilation at the control room.
What the ต้องหา ทาง ไป reset ระบบ ใหม่
This sick bastard obviously wants me to suffer.
ที่ห้อง control room เจ้าบ้านนี่จงใจจะทำร้ายฉันนะเนี่ยเดี๋ยวนะ ตู้เซฟอยู่นี่ลอง เดี๋ยว เราได้คีย์การ์ดยังไง ไหนว่าก็นี่ตู้เซฟเนี่ยแต่คีย์การ์ดไม่เห็นได้เลยเดี๋ยวนะ เราควรไปไหนเดี๋ยวนะไป B8 B8 ก็คือห้องสอบสวนที่ว่าแต่ว่าต้องมีคีย์การ์ดก่อนเราไม่มีคีย์การ์ดใช่ปะ มันไม่ขึ้นอ่ะมันบอกอยู่หลังห้องผมก็จะไม่ได้เอาไงดี ไปก่อนนะไปลองดูก่อนว่า เราควรทำไงต่อไปดีแต่มันบอกเรื่อง reset ไอ้ระบบ ลมที่ห้อง ห้อง control ใช่ไหมห้อง control ห้องไหนวะ ห้องข้างหน้าปะ เอาไงดีอะเดี๋ยวนะใจเย็นค่อยๆก่อนนะกันนะค่อยๆเดินไปดูห้องข้างหน้านี้แล้วตรงห้องน้ำมันก็ยังล็อกอยู่ใช่ไหม ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรนะตรง C1 เมื่อกี้นี้มาดูเผื่อๆไว้เผื่อจะมีอะไร เฮ้ยเดี๋ยวทางไหนวะ โอเคอยู่แถวๆนี้ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวให้ตาย <laughs> เมื่อกี้มัน save ไปโชคดี save โอเคก็ผมว่า part นี้จบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับเกม Case Animatronics นะครับผมไม่ต้องไปคราวหน้า กับโอเคเริ่มตรงนี้เลยนะครับก็ พวกคราวหน้ากับเกมนี้ได้ไหม โอเคซีนิทานเขาไปแล้วบ๊ายบาย